สวัสดีค่ะ ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษมื้อนี้สิพามากิน นึ่งปลาค่ะ นึ่งปลา ตัวบักใหญ่ผักก็สิมีบักบวบค่ะ กะผักกวางตุ้งเฮา สิซ่อนอยู่ทางนี้แล้วก็ นึ่งใส่อันให้มันหอมค่ะใส่ผักแพรวแล้วก็อัน โหระพาค่ะแล้วก็นี่อันเด็ดที่สุดค่ะ แจ่วค่ะแจ่วมะเขือเทศตำเองค่ะ มาค่ะมีข้าวเหนียวหนึ่งติบจะหมดไหมลองดูสิ บุ้ยฮ้อนๆเลยค่ะ ฮ้อนซุอย่างค่ะอันปลากับพึ่งนึ่งแล้วค่ะ มาบัดเทื่อนี้อันก่อนสิมาแซ่บๆกันกะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม Follow แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะโอเคค่ะเฮากลับมาแซ่บๆกันเลยค่ะมื้อนี้เมนูนึ่งปลาอยากกินแห้งค่ะ บุ้ย แจ่วนะคะบ่จ้ำนะคะคุยค่ะ อือหือ บักบวบ อยากกินแบบประมาณว่า มีปลาแล้วก็ นี่ค่ะ มีปลาแล้วก็ มีผักนะคะแล้วก็ตำแจ่ว อัน กินแน่ๆค่ะ อยากกินแบบ ตำแจ่วเหรอค่ะข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆก็เลย ได้เมนูนี้ คิดฮอดแม่เด้ ตำ แจ่วมะเขือเทศ มื้อนี้อากาศ ข้างนอก เป็นสีร่มๆค่ะร่มๆแบบบ่แดดปานใด แต่ว่าก็โอเคอยู่ คือจั่งฝนตก เช้าใหม่ๆนี่ล่ะค่ะแต่ว่าก็บ่มีฝน อย่าเพิ่งมาห้ำกันเด้อ ผักแพรวค่ะนึ่งใส่ปลาให้มันหอมซื่อๆแต่ว่าก็กินได้คือเก่าค่ะ แซ่บ ปลานี่นึ่งแซ่บค่ะ ปลาซีบีมมันจะเป็น ปลาทะเลค่ะแต่ว่า มันจะเป็น แซ่บนะคะเนื้อเขาจะนัวเนื้อนัวเฮ็ดป่นก็แซ่บ ตำเองค่ะ คั่วพริกคั่วหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เฮ็ดคือจั่งแจ่วบองล่ะค่ะ แต่ว่าใส่บักเขือเทศแบบว่าอยากกินแบบคุยๆ จั่งซี้นะคะ <laughs> ได้กินสมใจละ นึ่งปลา ตำแจ่วมะเขือเทศ อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ โหระพา หอมอยู่ค่ะ อยู่ทางใต้เบิด ไปซ่อนอยู่ทางใต้เบิด ปลาแดกค่ะ ใส่เป็นโตเลย ปลาค่ะ หน้านี่กินข้างนอกได้ค่ะ หน้าหนาวก็บ้านใครบ้านมัน <laughs> ข้างนอกก็ได้ฟังเสียงนก เสียงนั่นอยู่ค่ะ เป็นธรรมชาติ ปลามันเถอะ บวบ นึ่งโดนบ่ได้เด้อค่ะ บวบนี่ แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักดอกเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมักเปื่อยหน่อยเปื่อยหลาย แต่ว่าปลานี่นะ ก้างไม่เยอะนะคะ อร่อยด้วย ก้างบ่เยอะ อร่อย ใส่บักขามเปียกพร้อมค่ะ ขามเปียก ตำแจ่วปลาแดกบอง แต่ว่าใส่บักเขือเทศ คันกินน่ะ <laughs> ปลากินหยังนี่มันต้องเลอะจักหน่อยค่ะ <laughs> เลอะ <coughs> แบบลุยเลยค่ะ ลุยแบบว่า 10 นิ้ว <laughs> ถ้าไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ มะเขือเทศ หอมค่ะ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่หอมป้อมนำค่ะ มีแต่สมุนไพร ป๊าด ข้าวเกือบหมดติ๊บค่ะ หมดแล้ว อีหลีค่ะ เบิ่ง เกือบหมดติ๊บ <laughs> หยุดไม่ไหว เพราะว่ามันแซ่บ อยากกินหยังก็กินนะ เกิดมาแล้วค่ะเนาะ อยากกินหยังก็เฮ็ดกิน เฮ็ดกินบ่ได้ก็ซื้อกินค่ะ แต่ว่าชีวิตเมืองนอก ส่วนมากก็ต้องได้ซื้อมาประกอบเฮ็ดกินเอานะคะ เพราะว่า <laughs> คือว่าแหละเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่มีไผเขาขาย บ่มีไปตลาดแลงคือบ้านเฮาเด้ สบายบ้านเฮา อยู่นี่อยากเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองค่ะ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเป็นค่ะ ข้าวสิเบิดติ๊บแล้ว ผักก็เบิดไปแล้วถาดหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อุ้ย ข้าวติดมืออีกแล้ว สวัสดีค่ะ